ชีวิตของอาชญากรจะมีความหมายก็ต่อเมื่อมีเป้าหมายที่น่าสนใจ มนุษย์ขนมขิงคือเหยื่อชั้นดีสำหรับโจรปล้นขนมหวาน ออฟฟิศของเขามีกลิ่นเหมือนขิงและอัลมอนด์บด วันนี้หมดเวลาทำงานแล้ว ทุกคนกลับบ้านกันได้ ฉันคิดถึงบ้านขนมขิงที่แสนสบายจังเลย แต่เขาจะไม่ได้กลับบ้านแล้ว นายเสร็จพวกเราแน่ไอ้เจ้าคุกกี้ <laughs> เจ้าพวกวายร้าย พวกแกต้องการอะไร เอ๊ะ จะออกไปทางหน้าต่างดีไหม ยังมีโจรอีกคนนึงอยู่ตรงนั้น ที่มีกลิ่นเหมือนน้ำเชื่อมเมเปิลเลย เฮ้ จูเลียน หันปืนออกไปอีกด้านสิ
อ๋อ
เอ๊ะ หรือว่าเราจะแลกปืนกันดีไหม โอ้ย เบ็ตตี้เลือกคู่หูได้ผิดคนจริงๆ อ๋อ รสชาติเยี่ยมเลย อื
อืม
ม อ๋อเสียงอะไรกันน่ะ สัญญาณเตือนภัยอย่างนั้นเหรอ ไปกันเถอะ ตำรวจยกโขยงมากันแล้ว เฮ้ นี่นี่เบ็ตตี้ รอฉันด้วยจี จะทิ้งคุกกี้อร่อยๆแบบนั้นไปง่ายๆได้ยังไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วจะเปิดประตูยังไงล่ะเนี่ย ว้าย ตำรวจมาแล้ว ไม่นะไม่ไม่โอ้ยซวยสุดๆเลย การเข้าคุกขนมหวานคือฝันร้ายที่สุดของโจรขนมหวาน ไม่นะไม่ จูเลียนไม่อยากจะเข้าคุกทำตัวตามสบายเลยนะแม่โจรสาว ลูกกรงนี้มันทำมาจากฟองดอง ส่วนผนังก็ทำมาจากเมอแรง เราใช้วัตถุดิบชั้นเลิศเลยนะ
หืม
ทำตัวตามสบายเลยจ้า ฉันอาจจะหลอกเขาได้นะ เธอจะมาหลอกผู้คุมคนนี้ไม่ได้หรอก ไรอันจับตาดูเธอทุกฝีก้าว โอเค โอเค
อ๋อ
ไม่หลอกก็ไม่หลอก อุ๊ย มีบางอย่างผิดพลาดแฮะ แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลย ปล่อยฉันออกไปนะ ฉันจะประท้วง เอาขนมหวานมาให้ฉันนะ เอ๊ะ ฉันจะตะโกนให้โลกรับรู้ไปเลยดีไหมนะ แต่ว่าวิธีนี้มันใช้ได้แต่ในหนังนี่นะโธ่เอ้ยใครเขาประท้วงกันแบบนั้นกันเล่า
หืม อือฮึ
ต้องอย่างนี้ต่างหากล่ะ อย่างน้อยๆก็เอาน้ำตาลมาให้ฉันสักช้อนหนึ่ง ทำไม ทำไมมันถึงได้สิ้นหวังอย่างแง่ แถมฉันยังต้องอยู่ในนี้อีกนานเลย มีสิ่งต่างๆให้คุณยอมทำเพื่อให้ได้ออกจากคุก จูเลียนเกิดความคิดที่จะเย้ายวนผู้คุมให้หลงรักขึ้นมา
อืม
Hey.
เฮ้หวัดดีพ่อรูปหล่อฮะอะไร พูดกับฉันอย่างนั้นเหรอ
อืม
อุ๊ยอุ๊ยสงสัยจะได้ผลแฮะ
Hey.
ไอ้ไรอันอายม้วนตัวเป็นเกลียวเลยแฮะ อยากจะกินเบอร์เกอร์สักหน่อยไหมจ๊ะ
อืม
เบอร์เกอร์เนี่ยนะ เธอมีให้ฉันแค่นี้เองเหรอ ขอโทษทีเด้อคนงามเผอิญว่าตัวไอ้นั้นบ่มักฟาสต์ฟู้ด ว่าไงนะทำไมไม่ลองชิมดูก่อนล่ะคะโอ้ยดูเหมือนว่าแผนการนี้จะไม่สำเร็จแฮะ
หืม
เออที่นี่ทำไมมันน่าเบื่อจัง วันเวลาในคุกนั้นมันไม่เดินเลยแม้แต่น้อย โอ้ไม่นะนี่ฉันจะต้องแก่อยู่ในนี้หรอกเหรอสวัสดีความมืดมนแต่ในความโชคร้ายก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่นะคุกนี้มันทำมาจากขนมหวานและกุญแจล็อกก็ทำมาจากช็อกโกแลตนั่นก็หมายความว่าเธอสามารถกินทุกๆอย่างรอบๆตัวแล้วก็เป็นอิสระ อร่อยจังแม่ทำไมจูเลียนถึงคิดไม่ทันเรื่องนี้กันนะ โอ้ยอิ่มจังเลยกินของหวานเท่าไหร่ก็ไม่มีทางพอแล้วออกไปข้างนอกได้แล้วนักโทษแต่ว่าจูเลียนนั้นกลับลุกไม่ขึ้นอ๋อยแล้วฉันจะวิ่งได้ยังไงล่ะเนี่ยโอ้ยฉันทำอะไรลงไปเนี่ยโอ้ยโชคดีนะที่มันเป็นแค่ความฝันมันเป็นความคิดที่งี่เง่ามากๆฉันควรจะคิดหาทางออกอื่นแล้วล่ะ อุ๊ยมีเสียงรองเท้าส้นสูงนี่อ้าวฉันละสงสัยจังว่าใครมาทนายอย่างนั้นเหรอ ไหนๆขอตรวจสอบหน่อยสิ อ้าวเบ็ตตี้นี่นาแต่ใส่ชุดลายทหารเนี่ยนะสวัสดีค่ะคุณทนายเธอทิ้งให้ฉันอยู่ในนี้คนเดียวได้ยังไงกันฮึ เพราะเธอแท้ๆเลยฉันถึงต้องมาอยู่ที่นี่ เบาๆหน่อยสิจูเลียนฉันมีวิธีที่จะพาเธอออกไปจากที่นี่ ฉันเอาโทรศัพท์มาเอาอยู่ที่ไหนนะ
อือฮึ
อ่ะ เรามาเซลฟี่กันดีมะเอายิ้มหน่อยจ้าโทรศัพท์เครื่องนี้มันเจ๋งดีไหมล่ะรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะฉันเพิ่งจะซื้อมาวันนี้เองแต่ว่าฉันมีอย่างอื่นมาให้เธอด้วยแหละนี่ไงล่ะนี่เป็นอุปกรณ์ที่เชื่อถือได้และแถมยังไม่มีวันพังอีกด้วยแหละ
หืม
อ่ามันจะใช้งานได้จริงๆเหรอโอ้ยก็ลองเช็คดูด้วยตัวเธอเองสิเอาละเอาละขอให้สนุกนะเอาไว้ค่อยคุยกันใหม่เธอจะติดต่อมาเหรอแน่ใจนะฮัลโหลฮัลโหลห้องขังห้องนี้มันไม่มีปลั๊กเลยด้วยซ้ำแต่จะว่าไปใช้ชอล์กวาดเองก็ได้นี่นาแต่แบบนั้นมันก็ไม่
Hmm.
work เหมือนกันก็ต้องแน่อยู่แล้วปะ อาหารกลางวันในคุกนั้นมักจะตรงเวลาเสมอว้าว oatmeal งามงามอร่อยจัง กินให้อร่อยนะครับ อ๋
หืม
อทำไมถึงมีแค่นี้เองล่ะ
หืม
แล้วทำไมมีเส้นขนเต็มไปหมดเลยอ๋อปริศนากระจ่างแล้วดูเหมือนว่าวันนี้จูเลียนจะอดกินอาหารกลางวันนะแต่อย่างน้อยๆก็มีชาให้ดื่มเอ้าโอ้ยร้อนจังเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะชาร้อนๆกับแม่กุญแจช็อกโกแลตอ่าฉันคิดอะไรดีๆออกละในขณะที่ไรอันกำลังฝันหวานถึงคัพเค้กอยู่จูเลียนก็เทน้ำชาราดแม่กุญแจ
Hmm.
เย้ใช้ได้ผลจริงๆด้วยอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะนั่นมันกลิ่นอะไรน่ะ หือช็อกโกแลตร้อนอย่างนั้นเหรอน่าสนใจดีนี่ปฏิบัติการอมยิ้มทุกคนตามหาโจรของหวานด่วนเธอจะหนีออกจากคุกของหวานไม่ได้ง่ายๆหรอกปลอดภัยไปได้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่ฉันอยู่คนเดียวใช่ไหมอุ๊ยอุ๊ยผู้คุมนี่นะอยากจะได้อมยิ้มไหมฟาดหน้าเลยเป็นไงโถโถโถเกือบจะได้เป็นอิสระอยู่แล้วเชียว
หืม
สวัสดี คุณโทรเรียกช่างประปามาหรือเปล่า ไม่มีใครโทรเรียกใครมาทั้งนั้นแหละ แต่ช่างก็ยืนยันนอนยันว่าจะต้องซ่อมมันให้ได้ ในห้องขังมันมีท่อรั่ว ถ้าขืนไม่ซ่อมแล้วล่ะก็ ขนมทั้งหมดอาจจะจมอยู่ในใต้น้ำแน่ๆ อืม อันตรายเกินไปที่จะปฏิเสธ เฮ้เฮ้เฮ้ตื่นแล้วเข้า นี่คือเบ็ตตี้ คู่หูของจูเลียน ว้าวว้าวปลอมตัวเก่งดีนี่ นักโทษที่น่าสงสารดีใจที่มีสิ่งของที่ช่วยเหลือเธอได้ โดยเฉพาะถ้ามันเป็นระเบิดน้ำตาลของแท้ แต่ก็ระวังหน่อยละกัน บางทีเธออาจจะไม่ใช่เพื่อนที่เลวร้ายก็ได้ แถมเธอยังทิ้งขนมเอาไว้ให้ด้วย โอ้ยมาเหอะนะ แล้วฉันจะหยิบได้ยังไงล่ะเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าทำแบบนี้ล่ะ
Hmm.
บิงโก perfect
Hmm.
เหลือก็แค่ต้องซ่อมลูกกรงเท่านั้น ฉันทำได้ดีมากเลยทีเดียว เอาเอาเบ็ตตี้จะไปไหนน่ะ ว้าวว้าวเธอแปลงโฉมได้สุดยอดมาก เธอดูสวยจังเลย เฮ้อะไรกันเนี่ย เธอวางแผนที่จะแหกคุกแทนที่จะขโมยขนมอย่างนั้นเหรอ ว้าว แต่ว่าไปเรื่องนี้สำคัญกว่าขนมในตอนนี้นะเนี่ย เพื่อให้ทำตามแผนได้ เราจะต้องเบี่ยงเบนความสนใจของผู้คุม และเบ็ตตี้กำลังทำได้ดีทีเดียว ไรอันก็ได้หลงเสน่ห์เธอเข้าแล้ว อุ๊ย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 
Hmm.
ฉันจะต้องใช้โอกาสนี้ในการหนี เอาเอาอะไรกันอีกล่ะเนี่ย อ๋อ
Oh.
อย่างนี้นี่เอง เอาละฉันไปได้แล้ว ไว้เจอกันใหม่นะ อุ๊ย
Oh.
อ่าฮะจะเล่นอย่างนี้เลยเหรอ วอนซะแล้ว ระเบิด ได้เวลาทำงานแล้ว ตูมระเบิดสกิตเติลกระเด็นกระดอนโดนทุกๆคน รวมถึงจูเลียนก็ด้วย ปรากฏว่าการวิ่งบนขนมนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย ว้าวว้าวดูเหมือนว่าเบ็ตตี้จะทิ้งเธออีกรอบแล้วล่ะ
Oh.
โอ้โห แม่จูเลียนคนงาม นี่เธอคิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะแม่คนงามเอ๋ย จูเลียนก็ได้กลับเข้ามาอยู่ในห้องขังอีกแล้วอ๋อ ฉันจะต้องอยู่ในนี้อีกนานแค่ไหนกันเนี่ย ที่นี่มันโหดร้ายมากเลยนะ รู้ตัวไหม ไรอันก็ได้มัดแขนของเธอติดไว้กับแขนของเขาเลยทีนี้ แต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นขนม เธอแอบกินมันได้นี่อ๋อ กินอีกแค่ไม่กี่อันแขนของฉันก็จะหลุดออกจากเขาละ <coughs> ผู้คุมกลายเป็นคนตื่นง่ายตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย ไรอันก็ได้หมดความอดทนแล้ว เขาก็ได้เดินไปที่โต๊ะแล้วก็หยิบอะไรบางอย่างมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปืนนี่นะ จูเลียนเจอปัญหาหนักเข้าแล้วสิ
Hmm.
อย่าขยับนะ แต่ว่าปืนนั่นมันก็ทำมาจากช็อกโกแลตเหมือนกัน โอ้ย ฉันเบื่อเต็มทนแล้วนะ ไรอันไม่คาดคิดว่าเธอจะทำแบบนี้ แล้วเขาจะใช้ปืนได้ยังไงล่ะทีนี้ อย่ามายุ่งกับฉันนะ โอ้เบ็ตตี้ฟาดเต็มเหนียวเลยแฮะ เย้ เธอกลับมาช่วยฉัน เบ็ตตี้ ฉันรู้ว่าเธอน่ะจะไม่มีวันทิ้งฉันหรอก อิสรภาพ อิสรภาพ <laughs> เอาละเอาละเราไปกันเถอะเร็วเข้าเซ่เกือบจะพ้นแล้วเกือบจะพ้นแล้วหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะทำไมผู้คุมถึงได้เยอะขนาดนี้ทางถูกปิดไม่มีที่ให้ไปอีกแล้วแต่ว่าเบ็ตตี้นั้นไม่ได้คิดว่าจะอยู่ในคุกหรอกเอาเอาเอาคู่หูของฉันหายไปไหนอีกแล้วเนี่ยนี่เธอหนีไปอีกแล้วเหรอเธอทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยสวัสดีอีกครั้งนะห้องขังจ๋าและไลอันที่หน้าบูดเหมือนตูดลิงโอ้เขาโดนผู้คุมเทศนายาวเหยียดเลย
Hmm.
ใครก็ได้ช่วยก่อนแน่ คุณคิดยังไงกับเรื่องราวของขนมหวานเหรอคุณชอบขนมอะไรมากที่สุดบอกพวกเราในช่องคอมเมนต์หน่อยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของพวกเราแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับโจรขนมหวานตอนใหม่ๆจากช่องทูม ทูม SELECT ยังไงล่ะ